เด็กได้วิชาการค่อนข้างเยอะแล้วก็มี manner คือมีการดูแลพฤติกรรมของเด็กค่อนข้างดีเหมือนผู้ดีอังกฤษอ่ะว่างั้น
มาม้ามาม้าแล้วระบบอังกฤษที่อันนาเคยเรียนล่ะมีสองที่เลยที่ทั้ง Harrow แล้วก็ Thinkberry เลยเป็นยังไงบ้างนะ
โอ้หลักสูตรอังกฤษเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ฮอตฮิตมากๆเลยในหลักสูตรนานาชาติของไทยนะคะ เนื่องจากว่าเข้ามาเยอะนะ เพราะว่าหลักสูตรอังกฤษเนี่ยจะมีการเรียนการสอนที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะทำให้แบบเด็กได้วิชาการค่อนข้างเยอะแล้วก็มี manner คือมีการดูแลพฤติกรรมของเด็กค่อนข้างดีเหมือนผู้ดีอังกฤษอ่ะว่างั้นผู้ปกครองก็เลยชอบพาเด็กอยากไปเรียนโรงเรียนอังกฤษนะแล้วก็ในไทยก็จะมีเยอะเลยเราก็เคยพาไปที่ Harrow เนาะแล้วก็ Thinkberry ที่เราเคยพาอานาเรียนเมื่อปีที่แล้วก็เป็นหลักสูตรอังกฤษเหมือนกัน ซึ่งหลักสูตรนี้นะคะเขาก็จะมีวิชาการค่อนข้างเข้มงวดนะแต่ความแตกต่างเนี่ยมันจะไปแตกต่างตรงมปลายนะเพราะว่าตอนมปลายเนี่ยหลักสูตรอังกฤษจะค้นหาเลยว่าเด็กอะอยากเป็นอะไร สมมติว่าอยากเป็นหมอใช่ไหมเขาจะเรียนแค่ 3 วิชาหลักๆ เลย อย่างเช่นแบบคณิตชีวะ แล้วก็เหมือนจะจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นฟิสิกส์หรือเปล่า ก็คือเรียนแค่ 3 ตัวเลย แล้วก็เรียนลึกไปเลย แล้วก็อ่านหนังสืออย่างเข้มข้นเพื่อจะเข้าโรงเรียนแพทย์ที่require แค่ 3 วิชานะคะ จริงๆแล้วหลักสูตรอังกฤษเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะคะ ถ้าจะเข้าอเมริกาก็ได้จะเข้าอังกฤษก็ได้เนาะจุดด้อยของเขาจะมีอยู่อย่างหนึ่งพอเรียนลึกเนี่ยพอสมมติว่าเด็กจะไปอยากเปลี่ยนตอนช่วงแบบปลายชีวิตแบบปลายมปลายแล้วอะสมมติว่าม6อะไม่อยากเป็นหมอแล้วอยากเป็นวิศวะเนี้ยจะเปลี่ยนแทบจะไม่ได้เลยอะเพราะว่าแบบไม่ได้เรียนในฝั่งที่จะไปยื่นคะแนนของวิศวะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เด็กอะจะต้องแบบเหมือนกดดันเสียเวลานิดนึงใดๆก็ตามก็คือคนก็ประสบความสำเร็จมากมายในระบบอังกฤษนะคะ
เสียเวลาชีวิตใช่ไหม
ก็เป็นระบบที่ดี แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยู่ใกล้บ้านมันก็อาจจะสะดวกกับคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านด้วยก็ได้เพราะว่าหนึ่งก็คือมันหาง่ายหลาย ๆ โรงเรียนโดยส่วนใหญ่ก็จะมีของหลักสูตรอังกฤษเนาะสามารถไป visit school ได้ค่ะ
โอเค
ค่ะ